หนีหมดแล้วเฮาก็เตรียมท่าลงเถาะ อีก10 นาทีไปเพราะว่าเอามันได้ชั่วโมงซะ ตอนนี้ได้50แล้ว ขออีก10 นาทีนะคะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะพี่เลว่าซั่น ไปแอบเบิ่งอยู่ซั่นว่า แซ่บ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  ป๊าดโดนแล้วเดี๋ยวบ่ได้กินแกงผัดหวานโดนโดนมากเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ ร้านตีบานมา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  ลูกโดมลูก เดี๋ยวต้องไปหาลูกโดมบ้างแล้วเนี่ย โดมมาหาหลายแม่หลายเที่ยวแล้วแม่ไม่เคยไปหาลูกหนูเลยลูก กดไลค์แล้วครับ อยากขึ้นกับแม่ เนาะ ต้องตอนเย็นนะลูก ไปดูเวทีบ้านพี่ต้นไม้เด้อวันนี้ อีก8 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอเวลาอีก8 นาทีเด้อร้านสีบานห้ามหนีนะห้ามหนี ประสูบ่ลงเวทีห้ามหนีนะมื้อนี้ <laughs> บังคับ มามามา โดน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 ลูกหลานสิมาเนาะ กินข้าวอ้างนากินเราอ้างลูกอ้างหลานไปสิ อยู่จ้า หนียากฮีว่าซั่นว่าเอ้า มามามา คันผู้ใดขึ้นบ่ได้ไปนี่แสดงว่าบ่เห็นเด้ออย่าว่ากันเด้อ คันมันเห็นก็สิแล่นเบิดล่ะหัวต่ำ ขนาดว่าเด็ด ดีเลยเนี่ย หอมผักหวาน หอมมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC รอบนอก แล้วก็เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ลืมกดไฮไลท์นะ ลืมกดไฮไลท์ ข้อยก็หิว ซาวข้าวปุ้นเลยว่าซั่นว่า นั่น เห็นบ่ บอกแล้ว บอกแล้ว น้องอินคือว่าบ่กินข้าว คือสิไปซาวข้าวปุ้น เฮ้ย น้องอิน กับข้าวมื้อนี้ กับข้าวมีประโยชน์มากเลยนะคะ ไข่ ไข่ผัก มันบ่แม่เขาเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าซั่น เอาเขา บ่แม่นเขาจั่งใด มันก็ขึ้นต้นว่าข้าวปุ้นคือเก่าแหม ก็ข้าวเด้ล่ะน้องอิน ฮะ